เขาแถมให้ชุดนี้ก็ได้
อืม
ชุดก็ห้าสิบได้เขาแถมให้ชุดนี้
เอาเอาแน่สองชุดเลย
เอาเอาสองชุดเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วขอยเอาห้าสิบพัน ขอยแถมชุดหนึง
เออเอามาอีกชุดหนึ่งก็ได้จะเป็นแสนหนึ่งเป็นล้านหนึ่งแสนเลย
โอเค
ถ้าตืมให้ชุดหนึ่งพี่น้องไอ้เนาะ
เอาชุดนี้เนาะ
อืมอืมอืมที่นั่นก็ได้
มันมีส่งนำเด้
อืม พอดีเป็นล้านหนึ่งแสนเนาะ
โดย
สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเอ้า ถือบ่นี่นับเบิ่งก่อนเอาไป
ถึงแหละ
ถึงแล้วเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อแนวกินให้เรากันซะพี่น้องเอ้ย
เข้าอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปซื้อ กราบสบายดีเนาะบ่าวน้าสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาซื้อ ซื้อเครื่องให้เอื้อยโตอั่น แล้วบ่อยากเต็มปานใดนะ กับลูกน้อยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอีตนเขาพี่น้องเนาะเพราะว่ามีทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะ หนึ่งพัน บาทเอ้ยหนึ่งพันสามสิบ บาทแต่ว่ามันหักค่าธรรมเนียมนำก็สิเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพัน พี่น้องเนาะอืม อันนี้เงินของลาวพี่น้องเนาะแล้วก็สิซื้ออ่าเครื่องให้ น้องเอิงเนาะพี่น้องเนาะน้องเอิงนี่เป็นอ่า เอฟ ซี หรือว่าทางพี่สาวเฮาเองนี่แหละ อ่าเพิ่นฝาก เอ้ยบ่แม่นน้องเอิง น้องอีหยังวะปอง อัน ก็ขอโทษพี่น้องบ่แม่นน้องเอิงน้องอันที่ว่า แม่เราแบกสังกะสีเด้บ่แม่นน้องเอิงโทษโทษโทษพี่น้อง <laughs> เว้าผิด อ่าอ้ายเข้าสอบเท่าไหร่
หกแสนแปด
หกแสนแปดพันหนึ่งมันเท่าไหร่วะ มัน <laughs> ก่อนมันก่อน เงินลงพี่น้องเอ้ยสองสาม
เกของกัน
สี่ห้าหก <laughs> หกแสนปลายสิเข้ามาเลยแล้วเราบ่ได้อย่างอื่นเอาข้าวเจ้าสอบเท่าไหร่
ข้าวเจ้าบ่
สอบข้าวเจ้าสอบหน่อยอ่ะ
เจ้าอ่าสอบน้อยตัวแปดโลบ่
อืมต่อแปดโล
แปดโลแสนสี่
แสนสี่ เอา แสนสี่ เอาสามสามอันก็ได้
สาม
เออสามถุง เหลือแสนสองแสนพอได้ซื้อไข่กับซื้อขนมนมเนยให้เราเนี่ยเพราะว่าคันไปซื้อข้าวเหนียวหมดเลยแล้วก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่อยากคักปานใดเฮายันเขาบ่ได้มีกินนะ
น้ำส้มแคลรี่นึง
อ่ะเดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนมให้ลูกแล้วเนี่ยจักหน่อยนึง เดี๋ยวสิเขาไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องที่ว่าแม่แบกพ่อแม่แบกสังกะสีนะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต อืมพี่น้องเอ้ย เราเข้าให้แล้วขึ้น ท้ายรถเลย ได้อยู่ดอก มีเกิบของน้องไดเด้เนี่ยยังบ่เอาให้เราเกิบโบกเรานี่เกิบบุดเรานี่ก็นอกกันได้แล้วยังแต่เกิบบุด เกิบบุดเรายังบ่ได้ อึ๊บ ป้ามีขี้หินเต็มเลยรถเฮา ได้บ่ อืม เออ เป็นเท่าไหร่นี่
สี่แสนสาว
สี่แสนเท่าบ่ สอง สาม สี่แสนแล้วก็ สี่แสนเศร้าบ่เหลือเท่าไหร่นี่พี่น้อง เหลือสองแสนสี่บังซื้อขนมก่อน ซื้อขนมมีแก๊สเท่าไหร่มีเขียว
มีเคี้ยวบ่
อ่ะ
มีเคี้ยวห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
อาจจะแก๊ส
เออเอาเอาเอาสองแก๊ส
สองแก๊สมีเคี้ยวบ่
อืม สองแก๊ส
ห้าสิบสี่
แล้วก็นี่พอดีเหลือเงินแสนปลายซื่อๆนะเราเงินเงินพันหนึ่งพี่น้องเนาะเงินที่ว่าทางเอฟซีฝากมาให้เรา
แต่ตัวทานมีแหละทอนให้ได้
เออเออบ่เป็นหยัง อ่า เพราะว่า ของของของเอื้อยเพิ่นเนี่ยมีแต่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเนาะมีแต่เจ้าเดียวพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นฝากกันมาพันหนึ่งมีแต่คนเดียว อ่าพันสามสิบบาทเนาะ เอ่อที่นี่ก็คือ Billy ก็อยากจ่ายจ่ายให้มันได้นะคันสิไปซื้อข้าวเหนียวเลยก็มัน <laughs> มันได้แต่ข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ อีหยังก็บ่ได้แต่ข้าวเจ้านี่ก็ซ้ำนี่ก็กินหลายเด้ สามถุงนี่ก็ จักโลวะแปดสองแปดสิบหก สองแปดสิบสี่บ่วะ อ่าสามถุงเท่าไหร่ก็ถุงละแปดโลเท่าไหร่
วันนี้เป็น สอง แปดสิบหก สองสี่
สิบสี่ เออถือบ่แหละสิบสี่โล เอ้าบ่ถือก็บ่ต้องเว้า บ่เก่งเลขว่ะเออ เงินเหลือแสนปลายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อเอา ไข่นี่แตะเท่าไหร่เด้เอาไข่ไก่จักแตะหนึ่งเนาะแล้วเหลือหั่นแล้วเอาขนมให้ลูกแล้ว ถามมังกรไข่ไก่นี่แตะเท่าใด เงินพันหนึ่งก็สิได้อ่าข้าว ข้าวเจ้าสามถุง แล้วก็ มีสองแก๊ส แล้วก็สิเอาไข่นำพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินตอนนี้เงินบาทลงนะพี่น้องเนาะแต่กี้นะเงินบาทพันหนึ่งนี่ได้เจ็ดแสน เจ็ดแสนพุ่นได้พี่น้องเอ้ยบ่ซักหกแสนแปดหกแสนเก้ามันก็ยังสูงอยู่แต่ตอนนี้ก็ลงแล้วน้องเอ้ยเนาะ ได้แต่โอ้เท่าไหร่วะหกแสนห้าสิบพันบ่ อืมไปใส่นอกจากของห่างไปย่างไปถามเราก่อน เฮ้ยไข่นี่มัดเท่าไหร่นี่ โอเล่จะไปอยู่หู้ไหนมาเอาสบายดี เอฟ ซี นะ
เออเออสบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดี
เออไปอยู่ใส่มานี่
อยู่เฮือน
เออคิดฮอดคอยอะไรมานำ
<laughs> มื้อใดว่างๆแล้วก็มานำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เราก็รับงานไปคือกันนะ
สิไป เฮ็ดคลิปบ่หรือจั่งใด
เออสิไปถ่ายคลิปนี้แหละ
เออฝาก เอฟ ซี ติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
เออ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนี่ได้ติดตาม เอออ่าชื่อช่อง
<laughs>
Ole Channel เนาะเป็นตัวภาษาอังกฤษ
โอเล่ Channel
ตัวภาษาอังกฤษ Ole Channel
ตัวภาษาอังกฤษเฮ้ยไข่นี่เท่าไหร่นี่มัดมัดเอ้ยบ่แม่นแตะเท่าไหร่เอ้ย
Có nói là hút แปดพันตัวใหญ่ละเจ็ดสิบสอง
เออเอาหกสิบแปดพัน แตะหนึ่งอ่ะนี่เอ้ยหกสิบแปดพันแตะหนึ่งแล้วก็มันมันเหลือเท่าไหร่สิบสามพันเนี่ยเอาขนมมาเลยเด้อเอาขนมมาตัน แล้วก็น้ำผัวจะเหลืออยู่ประมาณสิบสิบปลายพันนี่แหละ
หกสิบแปดพันเหลือสามสิบสองหาสิบสองพัน
เอา เออ
อันนี้มีบ้าง
เอาขนมให้ลูกเราเว้ยไปซะพี่น้องเอ้ยแล้วเนาะของเราเนาะ นั่นของน้องเอิงบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ฝากหน่อยเด้อของน้องเอิงอ่า น้องเอิงนี่ไปซื้อเสื้อผ้าให้เราพี่น้องเนาะเสื้อผ้าน้องเอิงแล้วก็เสื้อผ้าน้องเราแต่ว่าเงินอยู่นี่แหละคันว่า มีหยังมีหยังกับของแม่ของหยังก็เดี๋ยว Billy จะซื้อรถเดียวเลยเดี๋ยวถ้าอ้ายเพิ่นเอามีมาก่อนเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย Billy ซื้อสินให้เอื้อยอ่าตัวนี้มันบอกเอ้ย Billy ซื้อสินให้เราผืนหนึงเนาะเงินเงินของ Billy เองแหละพี่น้องเนาะอ่าเราถามมาสิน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 พี่น้องเอ้ย Billy ซื้อให้เราซะผืนหนึง อ่าแล้วก็ ลูกเราผู้น้อยเนาะบ่ค่อยมีเครื่องมีหยังปานใดพี่น้องเนาะเอาเป็นเที่ยวหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อมื้อนี้เอาไปให้เราก่อน สินนะสินนะบ่สินนะสิน <laughs> เราก็เลยงงอ่ะเอ้ยอีหยังสินจังเลยนี่ เราสินเด้อสินเด้อสินเด้อแหละ เราอยากได้สินแห้งนะพี่น้องเอ้ยได้แล้วบ่ไข่ไก่โอเคเดี๋ยว
cô nôm là cô nôm đâu.
ขนมพร้อมบ่เออเอาขอบใจเด้อ จ่ายเงินแล้วเด้อ
เหลือสองพันเอาขนมไปก็ได้ มีได้
<laughs> ใครเอาเขาในบ่ เอาออกนอกก็ได้เด้มันมันมีอะนะเขาบ่ทันแล้วมื้อนั้น แมงสาบมันไต่อยู่มันบ่เสียดอกเนาะ
จะรีบอ่ะ
สินนี่ก็ป้าไว้นอกเนาะเขาบ่ลักดอก เดี๋ยวเฮา เข้าตลาด ย่างเข้าบ่ขี่รถเข้าขี่รถเข้าแล้วเนาะไปซื้อเสื้อปะ ซื้ออันส่งเสื้อกับพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ ให้ถามเบิ่ง ของอิหยังวะน้องหยังวะ มีเสื้อแขนยาวบ่
ให้ไผ
ของเด็กน้อยประมาณส่ำประมาณส่ำนี้ เสื้อแขนยาว มันจะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง บ่หาเราในเครื่องเครื่องหลายพี่น้องเนาะ
ค่ะเลยค่ะเลยเลย
อยู่พุ่นบ่มันถอยออกไปพุ่นเนาะ ฐานหน่อยหนึงเด้อเราอะ นี่เสื้อแขนสั้นนี่ก็ได้อยู่แล้วซื้อเป็นชุดนี่เนาะ เป็นชุดนำ เป็นชุดนี่ นี่ ซ้ำนี่เนาะปองเนาะ ใหญ่โพดบ่วะ
ตัวลาวนะ
ลูกล่ะ
อ่า
ปั๊บ
ประมาณนั้น
ซ้ำนี่แหละนี่ อันผู้นั่งน้อยๆนะ นี่แหละแล้วก็น้องเล่ากับซ้ำๆกันนั่นแหละ น้องเล่ากับเรานี่ซ้ำกันเลย นี่ซ้ำนั่นพอดีเนาะ มาพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่แหละ ซ้ำไหนวะซ้ำนี่บ่ หรือซ้ำนี่
ฉันนี่
ซ้ำนี่บ่
น้อยวะ
หนึ่ง อืม
ตอนนี้ได้บ่
ใส่ ไปแป๊บนึงนะ เออบีตอนนี้สุดเท่าไหร่ก่อน
สามสิบ
สามสิบบ่ นี่สามสิบพอดีเอา ของเล่าตัวนี้ ใช่บ้าง ใหญ่โพดเนาะฟองเนาะ ใหญ่โพดเอ้ย
เสื้อแขนยาวเลยเสื้อแขนยาวก็มันอยากง่ายๆแหละ
เด็ก บ่มีอันน้อยกว่านี้บ่
อืม
อืม ตัวนี้มันเป็นเสื้อมือสองบ่หรือหยังวะแล้วกองขายอยู่นี่
ตรงนี้บ่
อืมชั้นนี้แหละ อ่า ตัวใหญ่ก็มีบ่อยากตัวนี้ก็อยากได้อยู่แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้กว่านี้ก็มีบ่
ง่ายกว่า
แบบว่าแบบว่ามันมันหนาๆนะ
ง่ายกว่าคือบ่ตัวนี้
มันหนา
คือบ่ตัวนี้
ๆตัวไหน
นี่
เออยันแล้วเอาแต่เท่านี้แหละ
ใหญ่โพดบ่
เออมันใหญ่พอเด็กน้อยมันน้อยๆเองนะไปใส่ <laughs> ประมาณหกเจ็ดปีนี่แหละ
จักปี เด็กหน้าๆกว่าบ่
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีป่ะ
เอาได้เลย
สิบเอ็ดปีมันตัวน้อยเนาะ
หาได้นึงหาได้นึง
อ่ะตัวนี้พอดีตัวนี้ เอาตัวนี้นำตัวนึง อ่าของน้องเล่าป่ะนี่ เด้อ ของน้องเล่ามาตั้งพี่พี่น้องผู้ชาย นี่อย่างเขาคือต้องหลือลงไงมันเป็นอย่างมันบ่มีกังใส่บ่ได้เลย อืมของผู้ชาย หมดแล้วบ่ หมดแล้วป่องเอ้ย เอา ซื้อแต่ซ้ำได้หั่นแหละ ตัวนี้ของของผู้ชายได้นี่เนาะนี่น้องเรานี่ นี่ตัวนี้พอดีเลยน้องเรานี่ เบคแมน ตัวนี้ของผู้หญิงเนาะ สุดของผู้หญิง ตัวนี้พอดีปะวะ ง่ายโพดเนาะปองเนาะ ง่ายโพดเนาะ มาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งส่งให้น้องชายอีกก่อนหน่อยหนึงนี่ โอเค พอดีพี่น้องน้องเรา ตัวนี้ เป็นส่งสามชุด ส่งเสืออันเป็นชุดเลยตัวนี้ อืม เดี๋ยวจังไปเบิ่งเบิ่งอีกพี่น้องเนาะเบิ่ง หลายบอลก่อน ให้เราเลือกให้เสื้อแบบกันหนาว อีหลี
ไว้สุดแล้วให้ซอกได้บ่
เออเป็นชุดนี่แหละเออเออนี่แหละ ชุดเท่าไหร่นี่
สุดนั่นละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่
เสื้อนี่ละสี่สิบ
เสื้อนี่สี่สิบ
โดย
อืม
สุดนี้ละสุดละสามสิบ ตัวสั่งตัวยาวละห้าสิบ
อืม โอเคอ่ะตัวนี้ก็เอาเบิ่งดูตัวไหน เออตัวนี้ก็เอา
ตัวนี้หกสิบ
ตัวนี้ก็เอาเลยเอาน้ำกันเลย
แล้วมัน
มันคนละลายอ่ะ
โดย
หุ่นเลยนี่ ตัวนี้ใช้ถุงนะของผู้ชายก็มีบ่
ผู้ชายจักปี
ซ้ำกันนี่แหละ
เอาเป็นสุดเลยบ่
เออเป็นสูตรของผู้ชาย
คือ
เหี่ยว สิล้างมือนำคุณนี่ อันนี้ใส่บ่เลย ฮะ
ใส่วะ อ๋อไอ้ที่ใส่แบบนี้บ่ได้แล้วใส่นี่เห็นมัน
ใส่อันนี้
<laughs>
เออโอ้เป็นใส่เสื้อทีมงานเลยพี่น้องไงเนาะ
เสื้อบา Billy อันนี้
อืมใส่เสื้อทีมงานเขาเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy ก็สิยิงยาวเลยพี่น้องเนาะเพราะว่ามีน้องอเลไปนำพี่น้องเนาะแล้วก็สิยิงยาวเข้าบ้านอ่าไปหา อันเอื้อยนี่ก่อนแล้วก็ สิเข้าไปหาน้องอยู่บ้านในพุ่น แล้วก็จังสิกลับออกมาพี่น้องเนาะกลับออกมาแล้วก็ ไปเบิ่งว่า Billy ไปสั่งเครื่องมื้อก่อนของ อ่าสาวปลาพี่น้องเนาะว่าฮอดไสแล้วและเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ก็ฝากเงินมาให้ไปเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะและ Billy ก็จะจัดการเลยเครื่องตัวใดที่มันขาดเนาะสิสั่งไม้สั่งตอกอิหยังถือว่าไปครบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสั่งไม้มันต้องได้ซื้อ อ่าไม้ยาวเพราะว่าไม้เฮานี่มันรถเฮามันไปบ่ได้ รถเฮามันจะใส่ไปบ่ได้เพราะว่ามันจะอันนั้นแน่พี่น้องเอ้ยจะสั่นแน่
เบนเทน
เบนเทนบ่ โอเค ขี้พุ่นหลายเนาะ อ่ะของผู้ชาย
ใหญ่
ตัวนี้โอ้ใหญ่
ใหญ่โพดบ่
ใหญ่โพด <laughs> เออ
มันโตเด้
ซ้ำนี่พอดี
เฮ้ยมันโตก็มันเคยคิดให้
อืมตัวนี้ใหญ่โพดบ่พอดีตัวนี้เออ แม่เราสิพอดีเนาะปองเนาะ แม่เราเนาะ
น้อยโพด
ฮะ
แม่เรานี่ซำนี้พอดี
ไม่เทิงตัวนี้ง่ายกว่านี่
นี่ตัวนี้พอดี
ถ้าซื้อให้แม่เราเอาตัวนี้ง่ายกว่าเนาะ
แม่เราสูงเนาะ อืม ตัวนี้มันเป็นโตเท่าไหร่นี่
ห้าสิบก็ได้
ห้าสิบ
อืม
เออเอาเอาตัวนี้ก็ได้เลย
เอาเลยเนาะ
ตัวนี้ก็เอา
ตัวนี้เอาบ่
ของของ เออของผู้ชายนี่ก็เอานี่ใส่ใส่ถุงนี่แยกต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าของแม่เรานี่ก็ หลายๆโตอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเราเรียกว่าเรามีน้องผู้น้อยผู้หนึงเนาะ ผู้น้อยๆนะ
ตัวนี้ใช่กับตัวนี้บ่
อ่าตัวนี้ใส่ต่างหากก็ได้เดี๋ยวเราจังหัวของ
โดยโดย
ตัวนี้ใส่ใส่นำกันกับเบนเทนนะ สุดเด็กน้อยผู้ชายบ่ค่อยหลายเนาะ สุดอ่า
จักปี
สุดซ้ำเนี่ยส่งไข่ส่งเสื้อแขนยาวนี่หมดแล้วเนาะ
ฮะ
ส่งแขนยาวนะแบบนี้ยังมีอีกบ่
มี
แบบแบบลายอื่นนะนะ
มี
เออ
น้อยน้อยส่ำนี้บ่
ซ้ำนี่แหละเอาซ้ำนี่รถอะไรนี่
มีมี
ซ้ำนี่
เออมีของ
สุดเท่าไหร่ก็เอาไป
ห้าสิบ
เออเอาเอามาเอามาอีกสองชุดเด้อ ซื้อให้คนละสามชุดพี่น้องเนาะแล้วซื้อให้แม่แล้วนำ อืม ถือว่ามื้อนี้ก็ สิออกมา แต่พุ่นก็ใช้เวลาเติบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า Billy สิเอาเครื่องไปมอบให้ทางเอื้อยอันนะก่อนเอื้อย เอื้อยสิบพัน สิบพัน สิบพันน่ะเด้พี่น้องเอ้ยผู้นั้นแหละ แล้วก็ที่นี่ก็คือ เราอยากได้สิ้นเนาะ เราอันนั้นป๋องเบิ่นสิ้นเนาะเบิ่นสิ้นเนาะเบิ่นสิ้นเนาะบ่อันเนาะ <laughs> เคยเห็น สิ้นสิ้นสิ้นเคยเห็นแล้วเราก็อยากหัวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยจังว่า อืมเสื้ออันนี้เสื้อหยัง น้อยเลยเสื้อนี่ ตัวนี้ของ ลูกเอื้อย บ่ฮู้จักชื่อแล้วอันเดียวถ้าเพิ่นเอาชุดมาก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย ได้ นี่แหละ อืม นี่ชุดหนึง โอเคพอแล้วบัดนี้เอาของผู้ชายได้แล้ว
พอบ่
อืมพอแล้ว เอาเดี๋ยวนับเบิ่งแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ถุงต่างหากเด้อ
โอเค
ชุมของผู้หญิง แต่ก็ตัวนี้เสื้อแม่เล่าพี่น้องเอ้ยมาพี่เนาะเดี๋ยวมาเลือกอันนี้ให้เราก่อน
เสื้อแม่บ่ เสื้อแม่จักปีเออแม่คุยบ่
นี่แหละตัวนี้ ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วนี่ซ้ำนี่แหละ
เอาอีกบ่
บ่พอละ
ส่งบ่
ชุดเท่าไหร่นี่
ตัวนั้นละตัวสี่สิบ
ตัวสี่สิบ อืม ตัวนี้ของของพ่อเราพอดีเนาะ ให้พ่อเราเนี่ยจากชุดหนึ่ง กับเสือเนี่ย ตัวนี้ชุดเท่าไหร่นี่ไอบี
ฮะ สุดสี่สิบ
เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละให้พอเนาะตัวนี้ใส่ถุงต่างหากเด้อบีเด้อ
ได้เลย
อืม เดี๋ยวเราไล่เงินก่อน จากพ่อบ่พ่อบ่ มีแต่ว่าซื้ออย่างเดียวไปแล้วเนาะ เออหกแสนสามบ่
หมดเลย
หกแสนสาม เอาอีกก้อนสัน เอา เอาเสื้อให้พ่อแล้วอีกจากสุดหนึ่ง ของแม่เราดีกว่า เสื้อผู้หญิงประมาณส้มเจ้านะมันอยู่ส้นใดเสื้อผู้หญิงบ่นะเจ้าเจ้าเอามาตัวใหญ่บ่
ไปสั่งแขนยาว
ของใหญ่บ่ผู้ใหญ่บ่
บ่อันนี้เล็กน้อย
เล็กหน่อย
เดี๋ยวจะได้เสื้อแขนยาวบ่
เออ ของผู้ใหญ่ซ้ำเจ้านี่
เออแขนยาวบ่
เออ
ตัวหนาๆงามๆเนาะ
แม่แม่เอาเป็นชุดเลยเด้อ
ฮะในชุดบ่มี
เอา บ่มีบ่
ซื้อส่งตรงหา
ซื้อส่งต่างหาก
เออเด้หนาๆเนี่ย
เออตัวเท่าไหร่นี่
ตัวแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
โดย
อืม ใหญ่โพดบ่ปองพอดีเนาะ มันหนาเนาะ
มันหนาได้เสื้อแขนยาวแล้วเจ้าต้องซื้อง่ายกว่า
เออเอาสองตัว
เอาแบบนี้บ่
อืมอันนี้ก็ได้ สามตัว อืม
ตัวในชิปนะ
มีหูดสิบบ่ตัวนะ อืมเอาเอาสามตัวก็พอแหละอบี
ได้ได้ ได้เอาส่งตั้งห้างแม่เจ้านะ
ส่งอันนี้
เออ ผู้ใหญ่เขามักลายลายนี่
เขานุ่งเฮ็ดเวียกบ่
เออ
เออเอาสองตัวก็ได้อบี
เลย
นะ ใส่ถุงนำกันกับเสือตัวนั้น
เลยเลย
เอ้ย ฮะเป็นเท่าไหร่ แขวงพี่น้องเอ้ย คันเงินเหลือก็สิไปซื้อแนวกินให้เราซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอได้ล้านเรื่องง่าย
ซื้อ ร้านหนึงบ่
โดย
อ่าสิซื้อแนวกินให้เราซะพี่น้องเนาะ ซื้อแนวอยู่แนวกินขนมข้าวต้มอิหยังให้ลูกนำอืม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเนาะ น้องเราผู้น้อยอะน้อยส่ำใดวะปอง
นอน
อืม ผู้น้อยอีหลีเหรอเบิ่งดู น้อยอีหลีเหรอเขาอุ้มนะส่ำใดวะ คิดบ่พ้อพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเรา
ยิงผู้ชาย
ใช่
น้อยๆเลยบ่
แม่นน้อยๆกำลังแบบกำลังสิใหญ่นะ ส่ำนี้บ่ กล้องกล้องกล้อง
เอาเอาเครื่องนาให้เครื่องนะ
อืม
เป็นสุดน้อยๆก็มี กำลังย่างบ่
แม่นๆกำลังเรียนย่าง
นี่ สีดำ ส่งกับเสื้อเลย เขาแถมให้สุดนี่ก็ได้
อืม
สุดก็ห้าสิบได้ค่ะแถมให้สุดนี้
เอาเอาแน่สองสุดเลย
เอาเอาสองชุดเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วขอยเอาห้าสิบพัน ขอแถมชุดหนึง
เออเอามาอีกชุดหนึ่งก็ได้ไปเป็นแสนหนึ่งเป็นล้านหนึ่งแสนเลย
โอเค
เขาเติมให้ชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาสิเนาะ
อืมอืมอืมที่นั่นก็ได้
มันมีส่งนำเด้อ
อืม พอดีเป็นล้านหนึ่งแสนเนาะ
โดย
สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเอ้า ถือบ่นี่นับเบิ่งก่อนเอาไป
ถึงแหละ
ถือเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อแนวกินให้เรากันซะพี่น้องเอ้ย
เข้าอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปซื้อพวกอัน อิหยังวะขนมนมเนยอิหยังอยู่นอกกันแหละเราบอกไปซื้ออีกก่อน อึ๊บ เอ้ย ไปพี่น้อง ไปเลย โอเคพี่น้องเนาะอ่าเงินเหลือกะ เดี๋ยว Billy จะจงไว้ให้เรา อ่าให้ให้แม่เราแน่เงินเนาะเพราะเรามีแห้งพี่น้องเนาะเอาเงินให้เราแน่แล้วก็อ่าซื้อขนมให้ลูกเราแน่ อ่านมบ่นมนมนิ่มๆขนมนั่นแหละเนาะ อ่า เบิ่งก่อนเด้อ เอานม นมแลตาซอยดีกว่า แลตาซอยเนาะ ใช่ได้ไผใช่เจ้าของร้าน นมแลตตาซอยแล้วก็อิหยังวะ อัน ลูกมีของเรายังบ่ได้ซื้อเนาะเอามีให้เขาสักสักสองแก๊ส แลตตาซอยแล้วก็มี ขนมนะ หน่อยหนึ่ง อืมเสียบเลย อืมพี่น้องเอ้ยไปใช้นอกเจ้าของร้าน ไปอันน่ะนมแลตตาซอยนี่เท่าไหร่นี่ แพ็คเท่าไหร่นี่
ตอนนี้สี่สิบสี่พันอ่ะ
เอามีให้ได้สองสองแก๊ส
มีเคี้ยวบอก
มีเขียวอ่ะ เป็นเท่าไหร่นี่ไล่เงินเลยมีเขียวกับขนมนี่แหละ เดี๋ยว Billy จะจงเป็นเงินให้เรานำพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สิไปซื้อ อ่าอีหยังวะ เบิ่งก่อนน่าจะซื้อปูซื้อปลาอิหยังให้น้องเติมอีก
สองแสนสามสิบหก
สองแสนสามสิบหกบ่ โอเค
บวกนำเลยละสามสิบห้าเป็นละสองแสนเจ็ดสิบเอ็ด
สองแสนเจ็ดสิบเอ็ด เอาขนมเลยซะเอ่ยเหลือหัน ให้เราใส่ขนมให้แล้วก็ ของน้องนี่ฮะ เพราะมื้อนี้ Billy ได้เสื้อผ้าแล้วก็ได้พวกเครื่องไปที่จริงอ่ะอ่าเอื้อยเพิ่นสั่งแต่ซื้อเสื้อผ้าแหละแต่ว่าเงินเหลือก็ซื้อขนมนมเนยไปแต่ว่ามันเหลือก็สิสิให้ สิให้เป็นเงินสดได้ดีบ่น้อพี่น้องเอ้ย ก็ให้เป็นเงินสดก็ดีคือกันเนาะบางเทื่อเราอยากซื้อยมซื้อยาลูกบ่สบายเป็นไข้จังซี่นะ เออ โอเคแล้วขนมให้ มีแต่ว่าซุมเฮาสิเดินทางไปเลยแหล้วพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้ ขอบใจเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ Billy ขอลาตัวไปก่อนเนาะพี่น้องติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่ต่อไปเนาะเดี๋ยวสิเงินที่เหลือนี่ Billy จะเอาให้ลาวพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจจะซื้ออาจจะซื้อปลาอยู่บางเทื่ออาจจะซื้อปลาน้อยนึงเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะบางเทื่อก็ซื้อบางเทื่อก็บ่ได้ซื้อแต่ว่าที่แน่ๆคือว่าอยากให้เราเป็นเงินนะเพราะว่า อ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้สร้างดอกแต่ว่าเฮานี่แหละอยากบางเทื่อเราอยากซื้อยาซื้อหยังกินลูกบ่สบายจังซี่นะก็คิดใช้ตอนนั้นเนาะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสำบายดีพี่น้อง <laughs>